โอ้โฮทำอะไรคะลูก อื้อฮือนี่คือกระจก อื้อฮือ แต่งหน้าไปไหนคะ
แหล่งหน้าไปดูโชว์นก
ไปไหนคะ ไปดูโชว์นก พร้อมหรือยังคะแม่ว่าสวยมากแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะเดี๋ยวเป็นลิงแก้มแดงนะคะ
สวยแหละสวยแหละ แม่ขากางให้หน่อยแม่กางร่มให้หน่อย
เนาะ ได้ตอนนี้ยังไม่กลางลูกเรายังไม่ได้เข้าฝนลูก ณชาบอกอะไรนะ
อัมเบ้ว่ะ
แปลว่า
อุ้ยรถกาไปแล้ว
เด็กพร้อมเที่ยวโอ้โหเต็มยศเลยนะคะวันนี้ รู้ตัวไหมว่ากำลังไปไหนคะ แล้วถ้าบอกถูก
ไปทานข้าว
เหรอคะแล้วถ้าจะชานอะไรคะ
ไม่ทาน
อ้าวทำไมล่ะคะ
ไม่อยากทาน
เหรอคะ
ฉันจะขายทิ้ง
ไหวแล้วมันจะโตไหม
ไม่โต
แล้วจะมีแรงไหม
อยากสูงอ่ะ
อยากสูงต้องกินเยอะๆสิคะ
แม่อยากสูงเหมือนแม่กับกา
ได้เลยอีกหน่อยนะฉันจะสูงกว่าแม่อีก แต่นะฉันต้องกินเยอะๆโอเคไหม ได้ไหมคะ
เดี๋ยวจะได้ยืนล้างมือได้
ใช่ไม่ต้องปีนบันไดเนาะ
เหมือนกา เหมือนกา
อือฮึ
กาก็สูง
ณชามา Target
อุ้ยกระโปรงเด็ก
ใช่
กระโปรง
มานั่งรถเข็นเหมือนตอนเบ๋ๆเลยสวยไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันณชาตอนนี้ณชาอยากไปดูอะไรก่อน
เขาสวยจัง อยากไปดูของเล่น
เหรอคะดีใจทำไง เอ้ย
ไปดูของเล่นเด็กกันค่ะ ใจมากเลย
อะไรนะเมื่อกี้สรุปได้ของเล่นอะไรคะ ดีใจไหมคะ
คิดเงินกับร้องเพลง
โอ้โหแล้วชอบอะไรมากกว่ากันนะ
ร้องเพลง
เหรอคะเดี๋ยวฉันจะร้องว่าอะไรไหน sample สักเพลงได้ไหมคะ
S A B B
ไหนจะไม่ยอมให้ชาคอนไลน์ได้ไหม
เอาโฮนิโว
โอเคไหนร้องนิดนึงได้ไหม
ไม่เอา
ไหนดูซิร้องเพลงเป็นจริงหรือเปล่า
ไม่เอา
เธอบอกอะไรแล้วล่ะ
กลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวอนุญาตให้เอา
อยากไปเล่นที่คิดเงิน
ที่คิดเงินลงไปที่ร้านดีไหมคะ เนาะจะได้กินเก่งๆดีไหมคิดเงินไปด้วยได้ไหม ช่วยเจ้าของร้านคิดเงินได้ไหม เออ <laughs> ดีใจอะไรคะ จะได้เล่นอะไร
ที่ใจที่คิดเงิน
เอ้ย
ที่คิดเงินบอกเก่งยิ้มให้ด้วยยิ้มให้ฉันด้วย
เย้ แล้ว แล้วฉันเป็นคนเลือกเองเลยนะน่าจะบอกเอาสีชมพูสีชมพูใช่ไหมคะ ของเจ้าหญิงใช่ไหม
อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
หมา
ด็อกกี้ด็อกกี้
ด็อกกี้
ด็อกกี้น่ารักจังคาลิปสติกเหมือนแม่เลย
อืม
คันแรกเป็น
อย่างนั้นเลยเหรอ
ที่เราจะมากินนะครับและสิ่งแรกที่แปลกมากคือชาบอกถึงแล้ว
ฉันรู้ได้ไงลูกว่าร้านไหนลูก
หนูชาจำได้ยังไงว่าเป็นร้านเนี้ย
ชี้ด้วยว่าร้านนี้
เรา
ซันตาคลอส
อ๋อ
เคยมากิน
สีเขียว
ใช่
เมื่อประมาณแบบ
ฝากเอา
ปี2ปีแล้วอะแต่นาตาชาจำได้
ฝากเปิดเอา
ไม่น่าเชื่อเลยอะ
สุดยอด
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ LA นะครับเป็นมื้อกลางวัน ที่เราพาทีมงานมากินมื้อแรกแบบจริงจังเป็นอาหารไทยนะ แล้วก็
มีคนจะขโมยกินละ
มีคนจะยิ้มด้วย ยิ้มแฉ่งเลยเหรอคะ
ยิ้มอีกแล้ว
นี่ ยิ้มอีกแล้วใช่นี่อยู่กับเชฟ ฮัลโหลฮัลโหล เนี่ยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ลอรี่ช่วงบ่ายเพื่อไปแนะนำตัวแล้วก็จะรู้จักกับคนที่จะช่วย train พวกเขานะครับอันนี้คือ วันแรก ที่จะเข้างาน แบบไปดูงานนิดหน่อยนะครับลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กัน ปิ๊งปิ๊งปิ๊งอ้ายน่ารักจังเรากินเก่งหรือเปล่า
กินจะหมดถ้วยแล้ว
หรอคะโอ้เก่งมากเลยค่ะลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กัน ปิ๊งปิ๊งปิ๊งอ้ายน่ารักจัง อยู่ในร้านลอรี่แล้วนะฮะก็เป็นการทัวร์ครั้งแรกในร้านของทีมนะฮะฮัลโหลเชฟเต้นะคะน้องน้ำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่คุณหมอนี่ก็มาด้วยนะฮะ เรามาดูในครัวซึ่งใหญ่มาก วันนี้เมื่อกี้เขาบอกว่ากี่คนนะครับวันนี้เขาพูดว่ากี่คนนะ
200 วันนี้700 ถึง 800
700วันนี้700 ถึง 800คนนะฮะโอ้โห นี่คือแค่ล้างจาน มุมล้างจานเท่านั้น นี่คือล้างจานล้วนๆไอ้จอนอันนี้จอนนะครับ
เจ้าหญิงเปลี่ยนสี ด้วยโอ้โห เอ้ยนักร้องหิวยังคะอยากกินพิซซ่าไหมเหรอ
ยังไม่หิว ยังไม่หิวค่ะ
โอเคค่ะ อุ้ย
ไม่เกิน3 ขวบ ดูไปยิ่งอยากหอมเธอคงยอมสักหนึ่งจวบสักสองจวบให้ชื่นใจ
อะไรเนี่ยมีไมค์ส่วนตัวเป็นไมค์เจ้าหญิงเหรอคะ
สาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กัน
สงสัยจะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง ดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วนะเข้าไปก่อน ก็อยากจะ อุ้มหน่อยนะ
ไม่นะ
อุ้มหน่อยนะ
ก็อยากจะพูด
ชื่นใจ ก็อยากจะ Take you wonder by wonder, over, sideways and under on the magic carpet ride. A whole new world.
กาละกากล เมื่อกี้กากลยังไงลูก กากลยังไงนะ เก็บได้ ปลุกกาด้วยเหรอตลกอ่ะโอ้ยขำอ่ะ เอาละเอาละบุกละบุกละบุกละ บุกละบุกละโอ้ลากาปูปูโอ
กา
ค่ะ
กากลัวเสียงดัง
โอ้ขอบคุณนะคะ
นาชขา Happy Easter นะคะวันนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะเป็นวันของพี่ไต่ตายอ่ะพี่กระต่ายอ่ะ
ชอบอยากพี่ต่ายให้ดู พี่ต่ายตุ๊กตา
เอา ไหนพี่ต่ายที่พูดถึงคะอันนี้เหรอ โอ้โหวันของพี่ต่ายเหรอลูกงั้นเราต้องทำยังไงกับเขาดีวันนี้เป็นวันของเขา พี่ต่ายต้องดีใจแน่เลยหนูคิสพี่ต่ายใหญ่เลยลูกนี่คะ
แต่พี่ต่าย
โถพี่ต่ายก็รักนะตาชา
พี่ต่ายหอมจัง
เหรอลูก Happy Easter นะคะนี่
Happy Easter ค่ะ
โอ้โหขอบคุณค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
วันนี้นะครับวันอีสเตอร์ กาก้ากับชาชากำลังจะไปไหนกันคะ
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เก่งมากเลยอันนี้ชื่อว่า Whole Foods นะเขาอยู่ใกล้ๆกับบ้านเราเลยแล้วก็เลยขี่สกูตเตอร์ของเราไปกันนะคะชาเนาะเราจะได้ไม่ต้องใช้ถุงเลยเพราะเรามีกระเป๋าแล้วนี่นะ
ไหนถุง
ก็กระเป๋าเราไง
ถุงไหน
ก็ไม่ต้องพกถุงไง
อุ้ยน้ำกา
เราต้องรอเลยรอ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 
ระวังน้ำ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อหลายอย่างเลยอะค่ะชา มี extra virgin olive oil นะคะแล้วก็มี
แล้วก็เกลือ
แล้วก็อะไรอีกอย่างนะพริกไทยหรือเปล่า
พริกไทยใช่
ใช่ค่ะอ๋อ ketchup ด้วย ketchup
เคชัพแล้วก็
ใช่
ไซรัปมีแล้ว
ถูกต้องโอเคเมื่อกี้เราไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
สนุกไหมคะ
อุ้ยอะไร
ประตูเขาเปิดออกไปเมื่อกี้เราเปิดประตูไว้
ทำไมมาปิดอ่ะ
ลมพัดไงคะ
ไหนคะ ป้าหนูไปเช็คก่อนฝนตก
ไปเช็คเหรอคะ
ไปเช็คว่าฝนตกค่ะ
ฝนไม่ตกใครจะออกไปเลยลูก
อุ้ยฝนตกจริงด้วย
ไม่ตกชาตลก
ตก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  ฝนตกจริง
ท่าอะไรของชาเนี่ยท่า mermaid เหรอ
ยูยูยู
เป็น mermaid เหรอคะ
ยูยูยู
ท่า mermaid เหรอลูก เอาหน้าทิ่มเลย mermaid น้อยเนี่ยเอา วันนี้นะครับก็เป็นวันที่เป็นวันอีสเตอร์ ซึ่งที่เนี่ยมีคนอยู่ที่ประมาณ 1,500 คนเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าเลยนะฮะที่ Lawry's สาขา Beverly Hills ฮะวันนี้เราก็ผมก็ไป Shadow ของ Carver นะครับรวมไปถึง Manager นะครับเดินตามดูนะฮะแล้วก็ได้รู้อะไรเยอะมากเลยไม่น่าเชื่อ สนุก และหิวมาก คือหิวมากคือดูจนแบบอยากกินแล้วตอนนี้คือไม่อยากทำงานอยากกิน นี่ครับ Hi, this is Daniel. เขาจะเป็นคนที่ไปช่วยเราเปิดที่กรุงเทพด้วยนะครับก็คือตอนที่เราเปิดเนี่ยจะมีคนจากอเมริกาไปประมาณ 4-6 คนไปอยู่ประมาณ 2-4 อาทิตย์แล้วก็จะมาช่วยเรา training คนที่เหลือที่เพิ่งเข้ามาที่ไม่ได้มา train ที่อเมริกาครับ กำลังจะได้ taste นะครับอันนี้คือที่เรียกว่า Bangkok Cut นะครับก็คือที่เราเรียกว่า Bangkok Cut ที่นี่เป็น Kids Cut <laughs> ก็คือประมาณ 4 ounce 4 ounce นะครับหรือ120 กรัม ส่วนอันนี้เป็น End Cut ส่วนที่ fatty กว่าอยู่ด้านบนนะครับ ก็คือเราจะได้กิน End Cut อีกแบบนึงด้วยนะครับ อันนี้คือ Kids Cut นะครับคือ Bangkok Cut แต่ส่วนตรงกลางหน่อยนะครับมันก็จะบางขึ้นแต่มันก็จะแบบกว้างขึ้น
But you can see the
ผู้หญิงสวยจัง
อะไรสวยนะลูก
กระโปรงของผู้หญิงสวยอ่ะ
โอ้โห นี่โมนาลิซานี่เป็นร้านเด็ก โอ้ แว่นตาเข้าชุดเลยอะค่ะ ไหนทำท่าเท่ทำไง เออ
ยีราฟ
โอเคยีราฟกันค่ะนะชาพร้อมไหมคะ อยากเจอสัตว์อะไรสุดคะ อยากเจออะไรสุด
ยีราฟ
แล้วยีราฟคอยังไง <laughs> อยากเจออะไรอีกคะ
ช้างปลาเป็ด
โอเค
เราพาเบบีนาตาชามาสวนสัตว์นะคะ เบบีนาตาชาเห็นอย่างแรกวันนี้ก็คือ seal ใช่ไหมลูก
เว้ย
อุ้ยมาแล้วเนี่ย นี่ก็คือ seal โอ้โหเขาโผล่มาทักทายเราด้วยแหละ โอ้โหนาตาชา แดดแรงอยู่นะฮะตอนนี้ เที่ยงตรงเลย ในที่สุดนาตาชาก็เป็นสาวพอที่จะเดินเล่นเองแล้วอ่ะ คราวที่แล้วมายังตัวเล็กยังเดินไม่ค่อยเก่งเลย
อยู่บนโจ้แม่
ใช่ อันนี้เดินได้แล้วก็รู้สึกว่าชาโตขึ้นเยอะ
ลูกชายอยากนั่งอันนั้นอ่ะ
ใช่
เอา
เอาไหมเอาไหมอยากนั่งนะไปเดี๋ยวหาที่นั่งกันนะคะ
อยากนั่ง อยากนั่งอันนั้นอ่ะ
อยากนั่งรถใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหารอนั่งรถกันนะคะ เอาค่ะ
ไปกันค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไปดูสัตว์เราจะเห็นสัตว์อะไรนะ ยี
เลย
โอเค
เสียงให้อาหารยีราฟ
เหรอคะ อุ้มแม่ อุ้มแม่ไหม
อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มแม่
ได้ขึ้นรถบัส เอ้ยไม่ใช่ ใช่สิ
รถไฟ
รถไฟนะชาลออยู่ตั้งนานขึ้นรถไฟ พร้อมไหมคะ
อ๋อ
เราจะไปดูสัตว์กัน อยากเจอตัวไหนก่อนคะ
ฮิปโป
โอเค
ฮิปโปเขาอ้าปากไงนะ แล้วพี่เสือเขาคุยยังไงนะ
แล้วถ้าเจอลิงล่ะ ลิงจะทำยังไงคะ ลิงอ่ะ
ไม่ใช่
ยังไงอ่ะ
แล้วถ้าเจอเป็ดล่ะ
กับ
นาน ถ้าเจอหมูล่ะ
อูดอูด
โอเค ไปกันได้เลยค่ะ บาย อุ๊ย ถ้าเจอแมวน้ำล่ะ
อุ้มอุ้มอุ้ม แม่ทำไมมันโยกเยก
นั่นน่ะสิคะ มันโยกเยกสนุกดีไหมคะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
<laughs> สนุกเลยโยกเยกโยกเยก
โย่ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ เอา
เห็นแล้วไหนชอบไหมคะ เออไหนมันทำคอไง เราอยู่โซนไอเนี่ยแอฟริกา
วางกับอะไรไม่รู้
เราชามาโซนแอฟริกานะ
เดี๋ยวแกจะไปดูให้นะว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ
Hello มันสิคะ อ้ำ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 ดูเขาทำหน้า
อยู่ตรงนู้นค่ะป้าย คือโอกาปี้นะฮะไม่เห็นมานาน เราอยู่ที่ส่วนที่นาชาน่าจะชอบที่สุดเพราะว่าเป็นสัตว์โปรดของเบบีนาตาชานั่นก็คือยีราฟนั่นเองซึ่งตอนนี้นาตาชาเขากำลังเตรียมตัวตื่นเต้นดูอยู่ใช่ไหมคะลูกสาวค่ะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่า
ไม่เอา
อ้าว
ไหนช้าง
ช้างทำไมสูงสุดเลยอ่ะ
เหมือนจะลองให้ฟังซิ
เขาทำอะไรอ่ะ
เขากำลังหม่ำๆค่ะ
หม่ำอะไร
หม่ำๆหญ้าค่ะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ไหนบ้านน้องไหนบ้านช้างบ้าน
บ้านเขาหลบอยู่ในนั้นหรือตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนั้นข้างในเลยหรือตรงนี้ก็ได้ ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่า งวงใช่มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่า
ไม่เอา
ไม่เอาโอเคไม่เป็นไร
เบบี้เอเอ เออน่ารัก
เนี่ย จ๋าด้วยเหรอ
โอ้สวยเชียวเท่อะ
แบบนี้
เท่ไหมลูก
ม้าลายก็เป็นลายไงสวยไหม
มันลายมากเลยอ่ะ
เหม็นเนาะ
เออทำไมมันสวยมากเลยอ่ะมันตกเลยอะค่ะ
อีกคนนึงบอกว่ามาฉี่ใส่ขาผมทำไม มาฉี่ใส่ขาฉันทำไมเนี่ย
โอ้ฉี่ใหญ่เลย ไอ้นะมัน
พี่ชอบกินเพื่อนให้หน่อยพี่ก็กินเพื่อนชอบจะฉี่
ซื้อให้แล้ว
อะไรนะ
ชอบจะฉี่เหมือนม้าลาย
ว่าอย่าเพิ่งไม่มีกางเกงแล้วชามาดูนี่
พี่ขา
เออนาชา <laughs> ทำอะไรอะคะ ทำอะไร ยืนฉี่โชว์จิงโจ้เป็นม้าลายเหรอเรียนแบบม้าลายเหรอ อะไรนะ ก็เหนื่อยอย่างนั้นเหรอ <laughs> เออ จิงโจ้เหนื่อย ข้างหลังนะคะเป็นโคล่าค่ะมีโคล่าอยู่หนึ่งตัวแม่ลูกกอดกันอยู่เหมือนแม่กับแม่ชาเลยกอดกันยังไงนะ
อร่อย
โอเคค่ะ
วิวอร่อยอ่ะ
โอเค ดีใจเลย โอ้ฝันดีนะคะ น่ารักจังเลย โอ้ยนี่มันเจ้าหญิงนิทราหรือเปล่า เจ้าหญิงนิทรานี่นะ จะมานั่งรถเข็นมา Costco เหรอคะโอ้โห มันซิ่งเลยล่ะ
บึ้นบึ้นนะฮะ
แม่ไม่ทันจ้าแม่ไม่ทัน จ้าแม่ไม่ทัน น่ารักจังเลย
ไปค่ะ กาจะทำอะไร ถ้าขอไปกับกาหัวพิซซ่า
ว้าว
เลยไข่กุ้ง
อร่อยเหรอลูกกินอะไรคะ ว้ายโอเคตักใหม่ เห็นไหมตัก
ลูกของกระดาษเปียกค่ะ
อร่อย
อ้ำกา
ทิชชู่ค่ะลูก แม่ทิชชู่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
โอ้ยน่ารัก
อร่อยมากเลยจ้าอันนี้รสวานิลานะคะ
เหรอคะวานิลากับ
ให้ชิมค่ะวานิลา มันรสเป็นไงคะ มันนัวไหม
มันฟินอ่ะ
มันฟิน เฮ้ย อุ้ยไม่เป็นไร วายเอาทิชชู่เช็ด
เช็ด กอะไรจ้า
ตื่นเลยเหรอ
ก็วิ่งเหมือนกันเลย
เออจริงด้วยมีหนวดด้วย เรามาซื้อของเพื่อเอาไปให้ทีมงานแล้วก็เราเอง จนจบเวกัสก็คืออีกยังเหลือครึ่งทางนะแต่ว่าเนี่ยคือ คำนวณแล้วต้องใช้น้ำประมาณ ขา10 โหลแล้วก็โอ้โหดูยิ้มสิ <laughs> น่ารักจังเราอะ แกทำอะไรไม่ได้เลยอะ คือเราซื้อของให้ทีมงานเยอะมากเลยดูสินี่ไข่น้ำดูน้ำครับดูน้ำเบคอนไข่นี่ เป็นแบบหลายสิบโหลมากเลยนะ นี่เต็มเลย
จะได้กินกัมมี่วิตามินครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอคะอร่อยไหมมันเป็นยังไง
You go behind her.
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงคะ
นุ่ม
เอออร่อยไหมคะ ชอบไหมถ้าชอบขอบคุณแม่สวยๆหน่อย ขอบคุณค่ะ
อุ้ยอะไรอะไรอะ
ใช่ชาชา
จัสมิน
ชอบทำอาหารไหมคะ
ใช่ชอบทำอาหารปลอม
อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยในประเทศอื่นที่เขาจะเปิดนะครับเขาก็จะส่งทีมงานไป2คนต้องการจะให้ perfect ที่สุดเราเลยส่งมา4คนรวมถึงเราเองด้วยถ้ากับว่าเรามี
6 คน
คน
พานาตาชามา park นะคะ park นี้นะคะนาชาเคยมาตอนอายุประมาณ1 ขวบแล้วครั้งหนึ่งนะ โอ้เอาไม่ทัน ว้าว
ต้องค่อยๆไม่ได้พูดนะลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆหายใจไปเรื่อยแรงหน่อยแรงหน่อยแต่หายใจไปเรื่อย
แล้วก๊าจะอยู่ไหน
เดี๋ยวก้ามาแม่ลุ้นเดี๋ยวให้ก้ามาทันนะ